ข้อ หก ข้อ หก นั้นสัมพันธ์กับข้อ ห้า ส่วนเกินดุลของงบประมาณตามโจทย์ข้างต้นเท่ากับข้อใดเราก็เห็นแล้วเนี่ย สองแสนลบกับแสนห้าส่วนเกินผลต่างก็คือ ห้าหมื่น ห้าหมื่นตัวนี้รายจ่ายมากกว่าดังนั้นเป็น ห้าหมื่น ที่ติดลบ ห้าหมื่น ล้านเนี่ยนะดังนั้นข้อ หก ตอบข้อขอไข่ ขาด ดุล ห้าหมื่น ล้าน ติดลบนะ พูดเรื่องขาดดุลเธอรู้ไหมว่ารัฐบาลอภิสิทธิ์เนี่ยเขามีรัฐมนตรีคลังชื่อกร ใช่ไหม เธอรู้ไหมว่าในปีห้าสี่เนี่ยก็คือตอนนี้เราก็ยังอยู่ในปีห้าสี่ใช่ไหมแต่รัฐมนตรีการคลังเนี่ย ของเก่าเนี่ยเขาได้มีการประมาณการว่า รายจ่ายประจำปี ที่เขาตั้งเอาไว้นะ งบประมาณรายจ่ายเขาตั้งไว้แล้วกับ สอง ล้านล้านบาท อันนี้หนึ่ง ล้านล้าน บาท ก็เท่าไหร่ สองล้านล้านบาทลบ หนึ่งจุดหก ล้านล้านบาทเหลือเท่าไหร่ เท่าไหร่ จุดสี่ล้านบาทจุดสี่ล้านบาทหรือสี่แสนล้านบาทก็อันเดียวกันใช่ไหมอ่ะอ่ะจุดสี่ศูนย์จุดสี่ล้าน บาท หรือล้านล้านบาท ล้านล้านบาท รายจ่าย <laughs> อ่ะโอเคตรงข้ามกัน ข้อนี้ก็ขาดดุล ศูนย์จุดสี่ ล้านล้านบาทเธอว่า ถ้าเกิดเธอเรียนเศรษฐศาสตร์แล้วเธอเป็นรัฐมนตรีคลังเธอจะทำไงบ้างถ้ามันขาดดุลแบบเนี้ย เธอจะทำยังไงบ้าง ลดรายจ่ายเออโอเคลดรายจ่าย อ่ะที่กมลรัตน์ตอบนะลดรายจ่ายถูกต้องเลยพอลดรายจ่าย รายจ่ายก็จะน้อยลงใช่ไหมการขาดดุลก็จะลดลงอ่ะต่อไปมีอะไรอีก ลดรายจ่ายแล้วทำอะไรอีก สมมุติเราเป็นรัฐมนตรีนะเราจะลดรายจ่าย อ่ะต่อ เพิ่มรายได้ โอเค อะไรอีก มันก็มีอยู่แค่นี้ <laughs> อีกตัวหนึ่งอ่ะอีกตัวหนึ่งเออใช่กู้เพิ่ม ก็มีอยู่สามแนวทาง สามแนวทางนะนี่เธอจำไว้ผมพูดนะเออผมเอาไปออกข้อสอบเพราะมันเป็น เพราะมันเป็นสถานการณ์ปัจจุบัน ปัจจุบันนะ ปีห้าสี่เนี่ยงบประมาณของรัฐมนตรีเก่าแม้จะไม่อยู่แล้วเนี่ยแต่มันยังคงใช้อยู่ในปีห้าสี่ ดังนั้นรัฐบาลของ นายกยิ่งลักษณ์เนี่ยก็จะเริ่มเป็นเจ้าของงบประมาณในปีห้าห้าเป็นต้นไปแต่ตอนนี้เราอยู่ปีห้าสี่อยู่เป็นของรัฐบาลอภิสิทธิ์อยู่งบประมาณตัวเนี้ย ประเทศไทยขาดดุลงบประมาณ จุดสี่ล้านล้านบาท วิธีการก็คือลดรายจ่ายเพิ่มรายได้กู้เพิ่ม คราวนี้ผมถามต่อ เธอคิดตามด้วยนะ ลดรายจ่าย ทำอะไรบ้างการลดรายจ่าย โอ้อันนี้น่าออกข้อสอบมากเลยอ่ะ เหตุการณ์ตรงกับบ้านเมืองเราเลย ลดรายจ่ายทำไงบ้างไหนใครตอบได้ จะลดอะไร ลดเงินเดือนข้าราชการ ไม่ได้แน่เลยนโยบายของรัฐบาลชุดนี้บอกว่า จะต้องเพิ่มด้วยใช่ป่ะจะต้องเพิ่มด้วยอันนี้ตัดไป หลังสุดบอกอะไรนะ ลดหรือเพิ่ม ลดภาษีมูลค่าเพิ่มแล้วไม่เกี่ยวอะไรผมถามเรื่องลดรายจ่าย ตอบทีละอย่างเลย ลดรายจ่ายทำยังไงบ้างลดรายจ่ายไม่เกี่ยวกับภาษีเลยนะ เพราะว่าเธอคิดดูดิตามทฤษฎีรายจ่ายของรัฐบาลมีอยู่ด้วยกันกี่ส่วน ตอบก่อน รายจ่ายรัฐบาลมีอยู่ด้วยกันสามส่วน รายจ่ายอุปโภคบริโภค รายจ่ายลงทุน เงินโอนดังนั้นต้องตอบไอ้สามตัวนี้ไปตอบภาษีคนละเรื่องกันเลย เออตอบตัวนี้ก่อนลดรายจ่ายไปลดราย ลดเงินเดือนข้าราชการเป็นไปไม่ได้เพราะเขาต้องการจะเพิ่มอยู่ <laughs> เขาต้องการจะเพิ่มอยู่ เออ ลดการลงทุน เช่นไอ้ลงทุนก็พวกสินทรัพย์ถาวรใช่ไหม ลดลดการลงทุนห้องนี้มีใครทำบอร์ด อ๋อนี่มันกลุ่มสองใช่ไหมแต่เธอต้องอ่านข่าวที่ติดบอร์ดมาแล้วว่านโยบายของพรรคเพื่อไทยมีหลายข้อมากสามสิบกว่าข้อ ส่วนมากแล้วเป็นการลงทุนถ้าเป็นส่วนมาก จะทำนู่นทำนี่ทำฮับทำรถไฟวิ่ง ทำเยอะแยะมากมายเลยดังนั้นจะบอกว่าลดการลงทุนไม่ได้เลยเพราะประกาศนโยบายไว้ก่อนแล้วว่า จะทำนู่นทำนี่เยอะแยะ <laughs> ลดการลงทุนก็ไม่ได้อีก อ่ะเธอจะทำไงต่อ ลดเงินเดือนข้าราชการก็ไม่ได้ ลดการลงทุนก็ไม่ได้ ก็เหลือตัวเดียว เหลือเหลือเหลือเงินโอนใช่ไหมเงินโอนก็ไม่โอนไม่ไม่ต้องไปบริจาคอ่ะก็ประชาชนเดือดร้อนน้ำท่วมอ่ะ ประชาชนเดือดร้อนน้ำท่วมก็ต้องไปช่วยประชาชน คนแก่อายุเกินหกสิบก็ต้องได้รับเงินช่วยเหลือคนชราเหมือนเดิมเดี๋ยวคนชราหางานทำไม่ได้มีเงินก็ไม่มีกินอีก จะทำไงดี ลดรายจ่าย ลดรายจ่ายของภาครัฐมะ คือรายจ่ายของภาครัฐมีทั้งงบประมาณลงทุนกับรายจ่ายในการซื้อสินค้าอุปโภคและบริโภคใช่ป่ะ ไปลดรายจ่ายเพื่อการซื้อสินค้าอุปโภคและบริโภค ก็น่าจะได้นะเพราะลงทุนคงยากอะ ลงทุนไม่ได้เงินโอนไม่ได้ ก็ง่ายๆแล้วกันถ้า เอาตามทฤษฎีเลยก็คือไปลดไอ้สามตัวนี้แต่ว่าที่ผมมาวิเคราะห์ให้ฟังนี่คือผมก็นึกถึงนโยบายของพรรคเพื่อไทยเท่านั้นเองว่ามันจะเข้าเงื่อนไขที่เป็นไปได้หรือไม่ บางอย่างก็เป็นไปได้บางอย่างเป็นไปไม่ได้ก็แล้วแต่ ต่อไป เพิ่มรายได้ อ่ะเพิ่มรายได้เพิ่มยังไงบ้างรายได้ของภาครัฐมีอะไรบ้างอ่ะเธอก็นึกภาพเลย อ่ะเพิ่มภาษีก็คือเพิ่มการจัดเก็บภาษีใช่ไหม ก็ยากอีก เพราะว่านโยบายก็บอกว่า จากภาษีนิติบุคคลที่จะจัดเก็บ สามสิบเปอร์เซ็นต์ จะลดเหลือ ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ ลดการจัดเก็บภาษีอีก แถมปีห้าหกเนี่ย คือเขาบอกว่าตอนนี้ภาษีนิติบุคคล สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ในปีนี้ ก็คือในปีหน้าที่จะถึงเนี่ยจะให้มันเหลือ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เอ่อ ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ และพอถึงปีห้าหก ปีห้าหกเนี่ยจะให้เหลือแค่เพียง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น โอ้มีการลดภาษีลงแล้วจะเพิ่มรายได้ของภาครัฐได้ไงอ่ะก็ประกาศนโยบายว่า จะลดภาษีอ่ะ อ่ะแต่เขาก็มีมุมมองเธอฟังนะ เธอดูมุมมองของเขา เขาบอกว่า โดยปกติแล้วเนี่ยในประเทศเพื่อนบ้านเนี่ยจะจัดเก็บภาษีนิติบุคคล สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็มีประเทศฟิลิปปินส์ประเทศเดียวที่เก็บภาษีนิติบุคคลจากกำไรสุทธิของสถานประกอบการเนี่ย สามสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนประเทศอื่นๆจะจัดเก็บอยู่ในช่วง อื่นๆเนี่ยนะจะจัดเก็บอยู่ในช่วง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น มีฟิลิปปินส์ประเทศเดียวที่ตอนนี้เก็บภาษีนิติบุคคลเท่ากับประเทศไทยอยู่ที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ประเทศอื่นอยู่ที่ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า ประเทศไทยกำลังจะเปลี่ยนตัวเองจาก สามสิบ เป็น ยี่สิบสาม และเป็น ยี่สิบ ในอนาคต เขาต้องการ ลดการเก็บภาษีเพราะว่าไปชดเชยว่าอยากจะให้เอกชนเนี่ย เพิ่มค่าแรงขั้นต่ำ หมื่นห้าพัน กับ สามร้อย ต่อวันใช่ไหม ไปให้ไปชดเชยกับสถานประกอบการไงให้เพิ่มค่าแรงให้กับพนักงาน ส่วนภาษีนั้นเราจะลดให้ก็เอาไปชดเชยกัน เพราะว่าเขายากที่เขาจะบังคับสถานประกอบการเอกชนเขาก็เลยให้ผลตอบแทนในการลดภาษีให้ ส่วนข้าราชการ พวกอาจารย์ในมหาลัยต่างๆอะไรพวกนี้ ก็จะ ปรับเพิ่มให้เพราะว่าเป็นข้าราชการก็จะปรับเพิ่มให้ คนที่ทำงานของรัฐก็จะปรับเพิ่มให้อยู่แล้วเพราะเขามีอำนาจอยู่แต่เอกชนก็จะปรับลดภาษีเป็นการชดเชย คราวนี้เมื่อเขาบอกว่าเขาจะลดภาษี แล้วรายได้ของรัฐจะเพิ่มขึ้นได้ไงอ่ะเพราะรายได้ของรัฐส่วนหนึ่งมาจากการเก็บภาษี อ่ะเธอฟังภาษีนี่มีหลายประเภท ภาษีนิติบุคคลเนี่ยไอตัวเนี้ยภาษีนิติ นิติบุคคลนั้นเก็บจากสถานประกอบการที่เป็นบริษัทจำกัดหรือห้างหุ้นส่วนจำกัดใช่ไหม เขาจะลดการเก็บภาษีและเขามองว่าเมื่อบริษัท มีกำไรเช่นมีกำไรหนึ่งร้อย แทนที่จะเสียภาษีสามสิบก็ไปเสียภาษียี่สิบ บริษัทก็จะมีกำไรเหลือเท่าไหร่ จากที่จะมีกำไรเหลือเจ็ดสิบก็เหลือตั้งแปดสิบใช่ไหมพอเหลือแปดสิบเขามองว่าถ้าบริษัทมีกำไรเยอะบริษัทเนี่ย ก็จะจ่ายเงินปันผลให้กับผู้ถือหุ้นซึ่งเป็นประชาชนประชาชนก็จะมีรายได้เพิ่มขึ้นจากการได้รับเงินปันผล เมื่อประชาชนมีเงินมากขึ้นก็จะใช้จ่ายเยอะ หยุดที่ใช้จ่ายเยอะนะ กับอีกบางคนไม่ได้ซื้อหุ้น บริษัทบอกว่ามีกำไรดังนั้นปีนี้จ่ายโบนัสคนที่ทำงานในบริษัทก็ได้รับโบนัสคนก็มีรายได้เยอะ คนมีรายได้เยอะก็ใช้จ่ายเยอะ ทุกคนทุกประเภทที่ใช้จ่าย ก็จะเสียภาษีมูลค่าเพิ่มจากสินค้าและบริการที่เกิดขึ้นในชีวิตประจำวัน ดังนั้นแม้จะ ลดภาษีนิติบุคคล แต่ว่า แวต หรือภาษีมูลค่าเพิ่มนั้นจะได้มากขึ้น เพราะประชาชนมีรายได้เยอะเมื่อประชาชนมีรายได้เยอะก็จะใช้สอยเยอะและทุกครั้งที่ประชาชนใช้สอยภาษีมูลค่าเพิ่มก็จะถูกจัดเก็บเข้ากรมสรรพากรแล้วก็ไปอยู่ที่กระทรวงการคลัง เห็นทางไหม นอกจากนี้ สถานประกอบการที่มีกำไรเยอะเขาจะเก็บเงินไว้บางส่วน ขยายกิจการ เพราะว่าคนมีเงินคนซื้อของพอคนมีเงินคนซื้อของเสร็จแล้วเนี่ย สถานประกอบการก็จะขายของได้ขายของได้ก็อยากจะขยายกิจการเมื่ออยากจะขยายกิจการก็จะเอากำไรที่มีอยู่เนี่ย ไปสร้างโรงงานใหม่ พอไปสร้างโรงงานใหม่ก็จะต้องมีการจ้างงานแรงงานกรรมกรเพิ่มมากขึ้นซื้ออุปกรณ์ต่างๆทุกอย่างที่เกิดจากการซื้ออุปกรณ์วัสดุต่างๆก็มีภาษีมูลค่าเพิ่มเกิดขึ้น เมื่อมีภาษีมูลค่าเพิ่มเกิดขึ้น รัฐก็เก็บภาษีมูลค่าเพิ่มได้เพิ่มขึ้นด้วย สรุปก็คือแม้จะลดภาษีนิติบุคคลแต่จะไปเพิ่มภาษีมูลค่าเพิ่มจากการที่ประชาชนมีเงินมากขึ้นนั่นเอง เนี่ยเพิ่มรายได้แม้จะบอกนโยบายลดนิติแต่ว่า ได้ภาษีมูลค่าเพิ่มมากขึ้น เมื่อกี้ที่ผมบอกว่าถ้ารัฐบาลเปลี่ยนอัตราภาษีนิติบุคคลจาก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ให้เหลือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเนี่ย ก็จะเก็บภาษีมูลค่าเพิ่มได้มากขึ้นใช่ไหม คราวนี้ประเทศเพื่อนบ้านของเราก็อยู่ในเรท ยี่สิบถึงยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ คล้ายๆกัน ถ้าเกิดเราไปลดภาษีนิติบุคคลลงเนี่ยน้อยกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อีกให้เหลือสัก สิบเปอร์เซ็นต์ เธอว่าจะมีผลอย่างไรกับประเทศไทยบ้าง ถ้าอัตราภาษีนิติบุคคลเนี่ยมันลดลงอีกอะเพื่อนบ้านอยู่ที่ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบ ใช่ไหมเราดั้มลงมาเลยเหลือ สิบเปอร์เซ็นต์ หรือไม่เก็บภาษีนิติบุคคลเลยจะมีผลอย่างไรต่อระบบเศรษฐกิจในไทยบ้าง ก็จะเก็บภาษีได้น้อยจริงอยู่แต่ว่าก็จะไปได้ภาษีมูลค่าเพิ่มเยอะใช่ไหม อีกแนวทางหนึ่ง นักลงทุนต่างชาติ ก็จะมาลงทุนในประเทศไทย ด้วยเหตุผลที่ว่า ลงทุนในประเทศไทยแล้วไม่เสียภาษีนิติบุคคล ก็จะทำให้เขามีกำไรเยอะขึ้น เขาก็เอาเงินกลับประเทศเขาได้เยอะขึ้น แต่ถ้าเกิดเขาไปลงทุนที่ประเทศฟิลิปปินส์ ที่มีอัตราภาษีนิติบุคคลถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ เขาก็จะมีเงินเหลือน้อยเพราะว่าถูกรัฐบาลฟิลิปปินส์เก็บเงินเข้ากระทรวงการคลังของฟิลิปปินส์ นี่ก็คือประโยชน์อีกเหตุผลหนึ่งในการลดภาษีเงินได้นิติบุคคลนะทำให้ต่างชาติสนใจมาลงทุนประกอบกิจการ ในประเทศไทยมากขึ้น อ่ะต่อไปนิดนึง กู้บ้างกู้เพิ่ม ถ้าเกิดจะเลือกทางทางเลือกของการกู้เพิ่มปัจจุบันเนี้ยรัฐบาลก็มีหนี้สินทั้งในประเทศและนอกประเทศหลายล้านล้านบาทอยู่ ปัจจุบันนี้มีหนี้สินในประเทศนะ ประมาณ สามล้านล้านบาท หนี้สินในประเทศจากการออกพันธบัตรรัฐบาลจากการกู้ยืมสถาบันอื่น รัฐมีหนี้สินสามล้านล้านบาท ในประเทศเท่านั้นนะยังไม่พูดถึงนอกประเทศนะ เมื่อมีหนี้สินเยอะในอนาคตก็คือ จะต้องหาเงิน มาจ่ายดอกเบี้ยพร้อมเงินต้นให้กับเจ้าหนี้ดังกล่าว รัฐก็จะต้องมีรายได้ให้มากขึ้นนะสำหรับการ จ่ายภาระที่เกิดขึ้นในอนาคต เธอรู้ไหมว่าหนี้สามล้านล้านบาทในประเทศนั้น ครึ่งหนึ่งของสามล้านล้านบาทคือการออกพันธบัตรรัฐบาล จากธนาคารแห่งประเทศไทย ครึ่งหนึ่งของสามล้านล้านบาทเนี่ยเป็นหนี้สินจากการออกพันธบัตรรัฐบาล จากธนาคารแห่งประเทศไทย ออกในนามรัฐบาลเนี่ยนะก็คือหนี้ ดังนั้นประชาชนหลายๆคนรวมถึงพ่อแม่เธอก็อาจจะเป็นเจ้าหนี้ของรัฐบาลด้วยก็คือไปถือพันธบัตรรัฐบาลก็เป็นเจ้าหนี้ของรัฐบาลแล้ว โอ้อันนี้ข้อนี้ ขยายความเพิ่มเติมนะ เป็นสิ่งสำคัญ ควรจะดูคลิปนี้บ่อยๆครอบคลุมหมดแล้วถูกใจกดไลค์ด้วย